สนับสนุนโดยกองทุน U Hero Thematic ETF กองแรกของไทย ลงทุนในอุตสาหกรรมเกมและ e-sport ระดับโลก เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์แล้ววันนี้ True 5G การันตีด้วยรางวัลผู้นำ 5G ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ insight นะคะเราเริ่มเดือนใหม่กันแล้วค่ะอังคารที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะเรากลับมาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศกันค่ะเจอกัน3เวลานะคะ8โมงเช้าบ่าย2โมงและเที่ยงคืนคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันแอนโทวิรัตน์ จิรดิลกค่ะ
อยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับคุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่าน True ID Application ผ่าน Facebook Fanpage TNN Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับที่ YouTube Channel TNN Online คุณทวิรัตน์คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปดูกรณีที่ชาติตะวันตกแบนรัสเซียจาก SWIFT ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของระบบการชำระเงินที่สำคัญนะครับเรื่องนี้จะกระทบกับเศรษฐกิจโลกอย่างไร แล้วมองมาที่สินค้าไทยผู้ประกอบการไทยน่าจะได้รับผลกระทบอะไรด้วยวันนี้เกาะติดกันกับเศรษฐกิจ insight ครับ
ค่ะเป็นประเด็นที่ยังต้องตามกันอยู่นะคะสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนรวมถึงชาติพันธมิตรต่างๆที่เขาดำเนินมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียจุดประสงค์เป้าหมายเนี่ยจากทางด้านของสหรัฐอเมริกาที่เขาระบุออกมาก็คือต้องการให้เศรษฐกิจของรัสเซียถอยหลังตราบใดที่ประธานาธิบดีปูตินยังคงบุกยูเครนอยู่และล่าสุดทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะก็ระบุว่าจะขยายมาตรการคว่ำบาตรค่ะแล้วก็ดำเนินการอายัดทรัพย์ของธนาคารกลางที่อยู่ที่อเมริกาด้วย ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะคุณโจไบเดนก็ประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่อธนาคารกลางรัสเซียเพิ่มเติมมีการห้ามบริษัทและชาวอเมริกันดำเนินธุรกรรมใดๆต่อธนาคารกลางตรงนี้รวมถึงการอายัดทรัพย์สินธนาคารกลางรัสเซียในสหรัฐอเมริกาด้วยมาตรการใหม่นี้เป็นการกำหนดเป้าหมายค่ะไปที่กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของรัสเซียและกระทรวงการคลังของรัสเซียมีการระบุด้วยว่ามาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่จะมีผลทันทีเนื่องจากทางอเมริกาเนี่ยต้องการดำเนินการเหล่านี้ก่อนที่ตลาดจะเปิดเพราะสิ่งที่อเมริกาได้เรียนรู้ในช่วงสุดสัปดาห์จากพันธมิตรก็คือ ธนาคารกลางรัสเซียกำลังพยายามจะย้ายสินทรัพย์จำนวนมาก เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เสริมด้วยนะคะว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยพูดง่ายๆก็คือการทำให้แน่ใจว่าเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยจะถอยหลังตราบใดที่ประธานาธิบดีปูตินตัดสินใจเดินหน้าบุกยูเครนนอกจากนี้เนี่ยสหรัฐยังเพิ่มชื่อของ คีริล ดิมิทริฟนะคะเป็นพันธมิตรอีกคนของประธานาธิบดีปูตินเข้าไปในรายชื่อของผู้ที่ถูกคว่ำบาตรด้วยการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปสหราชอาณาจักรแคนาดาและญี่ปุ่นประกาศค่ะว่าจะจำกัดความสามารถของรัสเซียในการใช้เงินสำรองของธนาคารกลางและถอดธนาคารในรัสเซียบางแห่งออกจากระบบสื่อสารโทรคมนาคมด้านการเงินระหว่างสถาบันการเงินทั่วโลกหรือที่เรียกว่า SWIFT นั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นยาแรงทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของการถอดรัสเซียออกจากระบบของ SWIFT ทีนี้ต้องมาดูว่ารัสเซียจะรับมือยังไงให้ไหวนะครับแม้ว่าจะผ่านการคว่ำบาตรมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ตามครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาเล่ากรณีที่รัสเซียถูกถอดออกจากระบบ SWIFT นี่แหละนะครับและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการไทยครับ
5G เนี่ยช่วยมายกศักยภาพสูงสุดของทางด้านกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมามากเลยค่ะ ถ้ามี 5G เราเข้าใจว่าจะให้เกิดการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ สำหรับประเทศไทยนะเรามองภาพว่า 5G นี่เป็นประโยชน์ต่อ sector อุตสาหกรรม sector เกษตรนะคะ sector ทางด้านเรื่องการแพทย์การศึกษานะคะซึ่งตรงนี้ค่ะที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไทยได้สมบูรณ์แบบ ตัว Industry 4.0 จะไปต่อไม่ได้เลยถ้าไม่มี 5G มา support นอกจากเรื่อง speed ที่เร็วแล้ว เรื่องทางด้าน low latency นะค่าความหน่วงต่ำทำให้มาเกิด IoT มาใช้ทางด้านตัวรายการผลิตได้นะคะ เราได้นำ 5G มาใช้ในหลาย ๆ sector ระบบเซ็นเซอร์ต่าง ๆ ระบบทางด้านตัวโดรนต่าง ๆ ที่เรามาใช้ทั้ง security ต่าง ๆ นี่คือเราใช้ 5G มาเป็นองค์ประกอบของธุรกิจของเราทุกอย่างเลยค่ะ
True ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันทุกๆ ภาคส่วนสร้างปรากฏการณ์อัจฉริยะขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจประเทศไทยสู่ความยั่งยืน
จากบทประพันธ์ดัดแปลง ถูกถ่ายทอดเป็นซีรีส์กำลังภายในตระการตา
10年了，我记得每张死在我手下的脸。
即日起，我要你们倾巢而出，为本座夺回琉璃甲。
世人皆负我，举世皆可杀。
การพบกันของสองนักพเนจร
可惜，这就是你要的结果吗？
要做菩萨你去做，我宁可做万恶之首，永沦地狱。
นำไปสู่มิตรภาพที่ลึกซึ้ง ร่วมท่องยุทธภพไปกับซีรีส์สายวาย
小心！
ในนักรบพเนจรสุดขอบฟ้าจันทร์อังคาร 3 ทุ่มทาง True Asian Mall เริ่มวันที่ 1 มีนาคม สิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2565
กลับมาติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมเราคุยกันถึงเรื่องของความตึงเครียดของสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะแล้วก็มาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ก็มีการคว่ำบาตรมาแล้วบางอย่างแต่ว่ามีการถูกวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันเบาไปดังนั้นเนี่ยล่าสุดเป็นประเด็นที่เขาคุยกันว่างั้นยาแรงขึ้นอีกหน่อยแล้วกันก็คือการตัดนะคะรัสเซียออกจากระบบการเงินของโลกหรือที่เรียกว่า SWIFT จริงๆมันคืออะไรและจะมีผลกับรัสเซียมากน้อยแค่ไหนกระทบใครบ้างต้องให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับคุณทวีรัตน์คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับแล้วก็ต้องไปดูท่าทีของประเทศต่างๆเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้และรัสเซียจะทำให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้หรือเปล่าต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเกาะติดสำคัญเลยนะครับสำหรับสิ่งที่ทั่วโลกต่างจับตาดูก็คือปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียที่เกิดขึ้นในยูเครนและเราก็เห็นแล้วนะครับว่าพันธมิตรของรัสเซียอย่างเบลารุสก็ตบเท้าเตรียมที่จะเข้าไปช่วยรัสเซียเช่นเดียวกันแม้ว่าจีนจะยังคงสงวนท่าทีอยู่นะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ถ้ามองในมุมเศรษฐกิจมันจะทำให้เรื่องของ decoupling หรือว่าการแตกกันของห่วงโซ่อุปทานโลกมันยิ่งชัดมากขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงบทบาทของเงินดอลลาร์ที่ตอนนี้นะครับจะถูกลดลงไปด้วยจากกรณีของรัสเซียยูเครนนี่แหละนะครับเรื่องนี้คงจะต้องเล่ากันอย่างละเอียดแล้วก็แบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อในลำดับถัดๆไปด้วยนะครับวันนี้เราเจาะกันที่ประเด็นของ SWIFT นะครับที่ทางทีมงานประเมินเอาไว้ว่ามันเป็นระเบิดเวลาแน่นอนและสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงกับเศรษฐกิจของรัสเซียนะครับคุณผู้ชมครับไปดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับ ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันและเชื่อว่าคุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ insight นะครับได้รับข้อมูลเรื่องของ SWIFT มาพอสมควรแล้ว SWIFT นะครับเป็นระบบ ในภาษาอังกฤษคือ telecommunication ก็คือระบบการสื่อสารต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าธนาคารแต่ละประเทศเวลาเกิดการธุรกรรมโอนเงินข้ามประเทศหรือว่า cross border transaction เขาไม่ได้ส่งเงินกันไปจริงๆหรือเอาเงินจาก core banking ในแพลตฟอร์มของตัวเองส่งผ่านระบบกันไปจริงๆแต่เขาใช้วิธีนี้ครับก็คือเดิมก่อนหน้านั้นเขาใช้ระบบที่ชื่อว่า Telex ครับในการจดมือในการกระทบยอดหรือว่า settlement กระบวนการสำคัญของแบงก์เลยครับคือ settlement ทีนี้ถ้ามีการโอนเงินระหว่างกันเขาจะใช้เป็นวิธีสื่อสารผ่านระบบตัว SWIFT นี่แหละนะครับที่เป็นแบบ real time แล้วบอกว่าเกิดการโอนเงินเท่าไหร่จากแบงก์ไหนไปแบงก์ไหนเช่นแบงก์ A ที่เปิดในสหรัฐอเมริกาโอนไปแบงก์ B ที่อยู่ในรัสเซียเขาก็มีวิธีในการคุยกันตัว SWIFT นี้คือการสื่อสารที่เป็นหัวใจ จากนั้นพอสื่อสารแล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะนำไปสู่การกระทบยอดเกิดการบันทึกทางบัญชีนะครับซึ่งหลายท่านที่ติดตามรายการแล้วก็พอทราบกระบวนการทางบัญชีก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเดบิตที่ฝั่งไหนมันเครดิตที่ฝั่งไหนเขาใช้วิธีนี้กันทั่วโลกก็คือสื่อสารว่าใครโอนเงินไปไหนแล้วใช้วิธีกระทบยอดหรือว่า settlement ทีนี้ถ้าไปดูมาตรการคว่ำบาตรของทางรัสเซียนะครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นว่าทางชาติตะวันตกนะครับนำโดยสหรัฐอเมริกาทางยุโรปทางอังกฤษนะครับแคนาดาก็ร่วมด้วยก็บอกว่าต้องการที่จะตัดรัสเซียออกจากวงนี้ของ SWIFT นะครับดังนั้นมันก็จะส่งผลกระทบอย่างแน่นอนกับการทำธุรกรรมโดยเฉพาะธนาคารกลางของรัสเซียแม้ว่าเศรษฐกิจที่แท้จริงรัสเซียจะค้าขายกับทางสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ได้มากหรือมีนัยสำคัญแต่ช่องทางทางการเงินที่ไปเชื่อมกับเครือข่ายทั่วโลกอันนี้สำคัญนะครับแล้วถ้าไปดูมันก็จะจำกัดการเข้าถึง เงินสำรองระหว่างประเทศที่เป็นเงินสกุลตราต่างประเทศของรัสเซียที่ไปอยู่ในต่างประเทศอีกทีหนึ่งนั่นหมายถึงว่ารัสเซียจะถือดอลลาร์ถือทองคำหรือว่าถือสินทรัพย์อะไรในต่างประเทศมันก็จะมีผลเหมือนกันนะครับเวลาต้องแปลงเป็นรูปของเงินและโอนกลับมานะครับขณะเดียวกันครับก็ไปจำกัดเรื่องของการรับรองสถานะมหาเศรษฐีชาวรัสเซีย แน่นอนครับรัฐมนตรีต่างประเทศรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็เจอคว่ำบาตรด้วยพุ่งเป้าไปค่อนข้างชัดเจนและตอนนี้เริ่มขยายวงไปแล้วนะครับสำหรับบุคคลที่ใกล้ชิดสำหรับประธานาธิบดีปูตินต้องบอกก่อนนะครับไปดูจากกราฟิกถัดไปครับ มาตรการนี้ถือว่าเป็นยาแรงและไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับกรณีของการถอดรัสเซียออกจากสวิฟต์เขาขู่กันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่รัสเซียผนวกไครเมียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเรียบร้อยแล้วเอามาจากยูเครนนี่แหละนะครับแต่ว่าตอนนั้นเกิดการประชามติกันและสุดท้ายคนที่ไครเมียมองว่าอยากจะไปอยู่กับรัสเซียก็เอามาอยู่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นเป็นรัฐบาลของทางเดโมแครตก็คือทางบารักโอบามาก็ไม่พอใจอย่างมากพร้อมกับชาติตะวันตกนะครับขู่เรื่องจะเอาออกจากตัวระบบของสวิฟต์ไม่ให้ทำธุรกรรมกับรัสเซียเคยเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้เกิดมารอบนี้เอาจริงแล้วนะครับแล้วถ้าไปดูตัว SWIFT คือ Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication ชื่อมันบอกชัดอยู่แล้วว่าเป็น Interbank คือการทำธุรกรรมระหว่างแบงค์ถ้าไปดูนะครับมันเชื่อมโยงกับสถาบันการเงิน200แห่ง ทั่วโลก200ประเทศทั่วโลกกว่า 11,000 แห่งด้วยกันนะครับแล้วมีข้อความหนึ่งที่ส่งต่อกันข้อความหมายถึงเรื่องตัว transaction หรือธุรกรรมระหว่างประเทศนี่แหละนะครับ50ล้านข้อความเป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับอย่างในปี 63 ธุรกรรมทางการเงินเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับจาก 8,000 กว่าล้านข้อความไปเป็นเกือบ 10,000 ล้านข้อความแล้ว แล้วจากกราฟิกนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าชาติไหนใช้เรื่องของ cross border transaction หรือว่าการโอนเงินระหว่างประเทศก็จะมียุโรปตะวันออกกลางแอฟริกาคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 1.8% ดังนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญแน่นอนเพราะอะไรใครค้าขายกับรัสเซียรัสเซียค้าขายกับใครใครส่งออกไปที่รัสเซียแล้วเวลาถ้ามีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินกลับมาทำอย่างไรอันนี้เนี่ยแหละครับคือประเด็นขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ คุณผู้ชมครับถ้าไปเปรียบเทียบนะครับสำหรับเรื่องของข้อความที่สะท้อนจำนวนธุรกรรมที่เกิดขึ้น รัสเซียเป็นประเทศที่ขนาดเศรษฐกิจขนาดประเทศเขาค่อนข้างใหญ่และธุรกรรมการโอนเงินเขาก็ไม่น้อยนะครับ 1.5% ของข้อความทั้งหมดของการส่งสัญญาณส่ง transaction ธุรกรรมใน SWIFT เป็นของรัสเซียดังนั้นถ้าไปดูสัดส่วนไม่น้อยนะครับสำหรับสิ่งที่คนรัสเซียนักธุรกิจรัสเซียผู้ประกอบการหรือกระทั่งองค์กรภาครัฐเขาใช้ในการโอนการชำระเงินถ้าไปไล่กันดูก่อนนะครับก็จะมีสหรัฐอเมริกาทางสหราชอาณาจักรนะครับก็เป็นอันดับต้นๆล่ะ สำหรับธุรกรรมทางการเงินข้ามดินแดนที่เกิดขึ้น รองลงมาเราก็จะเห็นเบลเยียมเยอรมนีฝรั่งเศสนะครับรัสเซียอยู่ในระดับที่ต่ำ 1.5% แต่ก็มีนัยสำคัญนะครับเพราะว่ามีสถาบันการเงิน300แห่งของรัสเซียที่เชื่อมโยงกับระบบสวิฟต์และที่สำคัญรัสเซียเขาก็ไม่ได้ที่จะเมินเฉยเรื่องนี้พยายามที่จะทำระบบต่างหากออกมาโดยชื่อว่า System for Transfer of Financial Message หรือว่า SPFS นะครับก็พยายามที่จะให้สถาบันการเงินหลายร้อยแห่งด้วยกันเข้ามาใช้ระบบ SPFS แทนระบบ SWIFT ด้วยกันครับ และถ้าไปดู GDP ของรัสเซียขนาดเขาค่อนข้างใหญ่ครับอันดับ 11 ของโลกมากกว่า 1.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและรัสเซียก็เป็นผู้ส่งออกน้ำมันส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ดังนั้นทำอะไรกับรัสเซียกระทบกับคนอื่นโดยเฉพาะชาติในยุโรปแน่ๆแล้วถ้าไปดูนะครับการเรียกเก็บหนี้ต่างๆก็อาจจะมีปัญหาหรือไม่นะครับกรณีที่รัสเซียถูกตัดออกจากระบบการสื่อสารของ SWIFT ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของการชำระเงินทั้งหมดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขยับไปดูกันต่อในกราฟิกถัดไปครับ เล่าให้เห็นภาพแล้วนะครับว่า SWIFT มันเกี่ยวข้องกับทุกคนอย่างไรแล้วเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินอย่างไรและทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นและเป็นยาแรงกับรัสเซียก็เลยไม่แปลกใจท่าทีที่แข็งกร้าวของรัสเซียครับที่ตอนนี้เริ่มเห็นการกระดิกพลิกตัวขยับเรื่องของกำลังการทหารและเรื่องนิวเคลียร์ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่เรื่องนี้กลับมาอยู่บนพื้นที่ข่าวอีกครั้งและทำให้หลายคนกังวลว่ารัสเซียซึ่งมีนิวเคลียร์อยู่มีอาวุธค่อนข้างร้ายแรงอยู่จะใช้ไม้แรงในการโต้ตอบกลับขนาดนั้นเลยหรือแม้ข่าวล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศนะครับบอกว่าทางยูเครนทางรัสเซียเตรียมที่จะจัดการเจรจาในไม่กี่วันนี้แต่เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้วนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ คุณผู้ชมครับบริษัทต่างชาติที่จะได้รับผลกระทบก็คือคนที่ค้าขายกับรัสเซียนี่แหละนะครับก็กระทบไปทั่วเพราะอะไรรัสเซียเป็นประเทศใหญ่ประชากรเขาเยอะและที่สำคัญทรัพยากรทางธรรมชาติรัสเซียมีอย่างมหาศาลมีอย่างเหลือเฟือใครๆก็อยากเข้าไปทำตลาดดังนั้นลองดูง่ายๆก่อนนะครับที่เป็นตัวเลขที่สำนักข่าวต่างๆรวบรวมมาไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัท BP นะครับบริษัทพลังงานจากทางอังกฤษเนี่ยแหละได้รับผลกระทบนะครับกระทั่งบริษัทที่เป็นยานยนต์อย่าง Volkswagen Rolls-Royce นะครับเขาก็ต้องการโลหะต้องการวัตถุดิบในการผลิตรถของเขาเอามาจากรัสเซียแล้วถ้ามีปัญหาในการขนส่งจริงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับไปจนกระทั่งตลาดของอุปโภคบริโภคอย่างโคคาโคล่านะครับดานอนประกันอย่างเจเนอรัลลี่ก็ยังได้รับผลกระทบนะครับธุรกิจอย่างเนสเล่ที่เป็นธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในรัสเซียเขาก็มีปัญหาเหมือนกันหลายที่ครับก็ไปตั้งโรงงานขนาดใหญ่ไปตั้งศูนย์วิจัยพัฒนาไปรุกตลาดรัสเซียเต็มที่แต่ถ้ามีปัญหาระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกจริง กลุ่มเหล่านี้ก็ต้องมานั่งคิดเหมือนกันนะครับว่าจะปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจอย่างไรต่อเพราะว่าทำธุรกิจมันเลือกข้างลำบากเหมือนกันนะครับสิ่งที่จะต้องไปต่อให้ได้ก็คือพาองค์กรรอดต่อไปข้างหน้าขยับไปดูนะครับคุณผู้ชมในกราฟิกถัดไปครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับรัสเซียและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินของรูเบิลเราก็จะเห็นมาตรการก่อนหน้านี้ของทางรัสเซียอยู่แล้วนะครับว่าระงับเรื่องของการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แล้วค่าเงินรูเบิลที่ร่วงลงอย่างหนักหลายสิบเปอร์เซ็นต์มันทำให้รัสเซียใช้ยาแรงก็เป็นการสั่งแบบกดปุ่มเลยนะครับนั่นก็คือการสั่งให้เพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายจาก 9.5% ไปเป็น 20% ถือว่าเป็นการเพิ่มที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็นความพยายามของรัฐบาลรัสเซียในการสกัดกั้นกับค่าเงินที่อ่อนยวบลงมาอย่างรวดเร็วมาก ทำไมถึงใช้วิธีในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่แรงมากขนาดนี้นะครับหลักการมันง่ายเลยนะครับประเทศไหนที่ระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายถูกนะครับเงินทุนจะไหลไปสู่ประเทศที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงกว่าอยู่แล้วความต้องการในการถือเงินในประเทศนั้นๆที่เป็นเงินสกุลท้องถิ่นก็น้อยลงค่าเงินก็อ่อนทีนี้ปัจจัยมันไม่ใช่แค่นี้นะครับมันมีทั้งเรื่องของปัจจัยภายในประเทศเรื่องการค้าเรื่องดุลการชำระเงินแต่รัสเซียใช้ประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายดึงขึ้นมาให้ได้ก็คือ ดึงขึ้นมาเป็น 20% เพื่อที่จะสกัดกั้นทั้งเรื่องของเงินไหลออกแล้วก็เป็นการทำให้ความต้องการในการถือเงินของรูเบิลของรัสเซียมันเยอะขึ้นนี่คือหลักที่อธิบายได้คร่าวๆแต่ว่าจะส่งผลกระทบในเชิงกลไกทางการเงินได้จริงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปดูนะครับท่ามกลางความเชื่อมั่นที่ตอนนี้ทุกคนต่างก็ไม่มั่นใจกับสถานการณ์เลยนะครับเรื่องนี้ยังจะกดดันเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ ไปดูมุมมองที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินผลกระทบกรณีที่รัสเซียมีปัญหากับชาติตะวันตกและน่าจะมีอีกหลายประเทศออกมาประณามออกมาตัดความสัมพันธ์กับรัสเซียสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอดีตประเทศที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตอย่างเอสโตเนียและประเทศใกล้เคียงก็บอกว่างั้นอยากมาอยู่นาโต้ได้ไหมหรือกระทั่งยูเครนนะตอนนี้จับมือกับสหภาพยุโรปครับบอกว่างั้นขอเข้าไปเป็นสมาชิกภาพของสหภาพยุโรปได้ไหมเนโต้ยังมาช่วยไม่ได้งั้นในรูปแบบของ EU มาช่วยได้หรือเปล่ามันดูจะงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับทางแบงก์ชาติประเมินว่าส่วนที่ 1 ตลาดการเงินผันผวนแน่นอนนะครับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนต่างๆตอนนี้จะยังคงท้าทายมากยิ่งขึ้นส่วนที่ 2 คือเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นเพราะอะไร เพราะราคาน้ำมันนี่แหละนะครับ รัสเซียเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกแล้วมีผลแน่นอนกับเรื่องของการกดดันไปที่ระดับราคาพลังงานน้ำมันดูเหมือนจะแพงขึ้นอีกนะครับตอนนี้ไม่แปลกใจถ้าน้ำมันจะกลับไปที่100ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลบางส่วนตอนนี้มองไปแล้วนะครับว่ารัสเซียท่าทางแบบนี้น้ำมันอาจจะไปถึง120ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล150ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลก็ไม่แปลกนะครับแล้วถ้าน้ำมันแพงขนาดนั้นน้ำมันที่คุณผู้ชมเติมทุกวันมันจะเป็นยังไงล่ะครับราคาสินค้าและบริการต้องเพิ่มสูงขึ้นเงินเฟ้ออาจจะรุนแรงขึ้นหรือไม่ตรงนี้ต้องจับตาเพราะเสี่ยงนะครับส่วนที่3คือเศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอตัวโดยเฉพาะประเทศที่เขาค้าขายหรือเศรษฐกิจเกี่ยวพันกับรัสเซีย ตลาดยุโรปพึ่งพาทรัพยากรทางธรรมชาติจากรัสเซียอยู่เยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันด้วยทีนี้ถ้าตลาดเหล่านั้นเศรษฐกิจมีปัญหาแล้วตลาดเหล่านั้นเป็นลูกค้าของผู้ส่งออกไทยสุดท้ายแล้วมันก็จะวกกลับมาโดนผู้ประกอบการไทยอยู่ดีนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกนี้ถ้าไปดูตัวเลขการค้านะครับเราค้าขายกับทางยูเครนแล้วไปวัดมิติของการส่งออกเราส่งออกไปยูเครนนะครับมองเป็นดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสักพันกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเติบโต 40 กว่าเปอร์เซ็นต์มองไปที่ยูเครน135ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขยูเครนอาจจะไม่เยอะตัวเลขรัสเซียก็ดูมีนัยสำคัญนะครับโตขึ้นพอสมควรและมีแนวโน้มที่จะโตขึ้นอีกแต่จะสะดุดหรือไม่ดูในกราฟิกถัดไปครับ เพราะภาพการส่งออกเราขายของอะไรเข้าไปที่ตลาดรัสเซียเข้าไปที่ตลาดยูเครนนะครับก็มีรถยนต์และอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ยางเครื่องจักรกลผลไม้กระป๋องเม็ดพลาสติกส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าปฐมภูมิหรือสินค้าขั้นกลางทั้งนั้นนะครับเอาส่งไปให้รัสเซียสินค้าผลิตเสร็จอย่างเช่นยางกับอุปกรณ์รถยนต์ก็มีส่งไปเช่นเดียวกันเพราะว่าระบบอุตสาหกรรมในรัสเซียเขาอาจจะยังไม่ได้ล้ำหน้าสักเท่าไหร่ เราส่งออกไปให้เขาเขาเป็นหนี้เราใครที่มีลูกหนี้ชาวรัสเซียตอนนี้จะต้องไปคุยกันให้ดีแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายถ้า SWIFT มีปัญหาจริงๆรัสเซียจ่ายเงินไม่ได้ผ่านระบบดั้งเดิมจะจ่ายผ่านทางไหนตอนนี้เราก็เลย พูดถึงส่วนที่สำคัญก็คือจีนอาจจะเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการช่วยรัสเซียเรื่องของธุรกรรมระหว่างประเทศหรือไม่เรื่องนี้คงจะต้องไปดูต่อนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันกับสวิฟและเราจะนำมาอัปเดตกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะนะก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ต้องมาอัปเดตกันเสมอเพราะสถานการณ์นี้มันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ามาดูกันหน่อยนะคะกับการเปิดท่าเรือมาบตาพุธนะคะเฟส 3 ใน EEC ค่ะปักหมุดเปิดบริการนะคะอีกไม่กี่ปี 2569 ค่ะ
ที่สุดของการให้บริการที่คุณไม่ต้องรอ True Gigatech Tech Pro แก้ปัญหาฉับไว เน็ตเร็วไม่สะดุด เพราะเราไม่อยู่